ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากองทัพไทยเราชนะขาดทั่วโลกแห่ชื่นชมพร้อมกับยังปะทะเดือดกับวันที่ 5 ของแนวชายแดนและสื่อเขมรหรือว่าชาวเขมรเองครับออกมาพูดความจริงนะว่าตอนนี้ทหารของพวกเขาดับไปแล้วมากกว่า 2,000 นายซึ่งก็ยังมีอัปเดตเรื่องราวล่าสุดครับกับตรงพื้นที่ยึดเนินภูมะเขือเนี่ยไทยเราก็ได้มีการทำลายตัดเส้นทางสำคัญหรือว่าทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานนี้เนี่ยเขมรต้องไปอยู่ตรงพื้นที่ต่ำและไทยเราอยู่พื้นที่สูงก็น่าจะทุลักทุเลกับการขึ้นมาโจมตีเราพอสมควรโดยในวันนี้เนี่ยจะมีการเจรจากันด้วยนะครับหลังจากประธานอาเซียนของมาเลเซียมีการจัดประชุมพิเศษเพื่อให้ไทยเรากับเขมรเข้าเจรจากันในเรื่องของการหยุดยิงทันทีรวมไปถึงสงครามข่าวครับที่ฝั่งเขมรออกมาบอกว่าเรามีการโปรยแก๊สพิษหรือว่าแม่ทัพภาคที่2ของเราเสียชีวิตไปแล้วเรียกได้ว่าปั้นน้ำเป็นตัวเก่งจริงๆซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้เข้าวันที่ 5 แล้วกับการปะทะกันระหว่างไทยเรากับเขมรนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายต่อหลายแห่งไทยเราก็เริ่มที่จะยึดครองและก็ตรึงกำลังเอาไว้แล้วโดยเฉพาะปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการปะทะกันอย่างหนักหรือว่าช่องจอมช่องอันมาครับที่เราสามารถยึดได้จากเขมรแต่วันล่าสุดครับในวันที่ 28 กรกฎาคมกลายเป็นว่าในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นั้นก็มีรายงานการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรอยู่ตลอดทั้งคืนเลยซึ่งเริ่มตั้งแต่ตี 3หรือว่าปะทะกันตั้งแต่เช้ามืดโดยก็เป็นการอัปเดตจากเพจกองทัพบกทันกระแสครับมีการรายงานสถานการณ์ล่าสุดกับการปะทะแนวชายแดนโดยฝ่ายกัมพูชานั้นยังไม่หยุดยิงถึงแม้ว่าจะมีการประชุมก็ตามซึ่งไล่มาตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มณพื้นที่ช่องจอมครับก็มีการเริ่มกระหน่ำกันอีกหนึ่งระลอกท่ามกลางฝนที่โปรยปลายแต่ว่ายังมีดาวตกก็คือกระสุนที่ออกจากทั้งสองฝั่งครับพอ2ทุ่มเสร็จเนี่ยก็เริ่มมาอีกในช่วง5ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 3จนถึงเช้ากันเลยทีเดียวครับทหารไทยของเราก็ยังไม่ได้พักมีแบบนี้เนี่ยแทบทุกคืนโดยส่วนใหญ่เขมรก็จะมาโจมตีเราในช่วงเช้ามืดของวันเลยไม่ว่าจะเป็นตี 4ตี 3เนี่ยเขมรจะเริ่มตรงนี้เพราะมันเป็นเวลาการพักผ่อนซึ่งจุดยุทธศาสตร์เนี่ยยังเป็นฝั่งไทยเราที่ยังครอบครองไว้อยู่และการรายงานของกองทัพเราเนี่ยก็ไปตรงกับโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับที่ออกมายืนยันกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนซึ่งเขาเองก็บอกว่ายังคงมีการโจมตีกับพื้นที่สำคัญอยู่รวมถึงปราสาทตาเหมือนธมและก็วัดตากไผ่ครับตั้งแต่เวลาประมาณตี 3ของวันที่ 28 กรกฎาคมก็คือในวันนี้โดยทางฝั่งกลาโหมกัมพูชาครับก็ได้ออกมาไล่เรียงนะว่าเวลาตี 2:30 มีการปะทะกันเกิดขึ้นที่บริเวณภูเขาผีซึ่งเป็นจุดที่ว่ากันว่าฐานเขมรนั้นเป็นปุ๋ยไปไม่น้อยหลังจากปะทะกันหนัก4วันที่ผ่านมาไทยเราก็เหมือนจะปักหลักเอาไว้ได้แล้วนะครับแต่ก็เขมรยังไม่ยอมนะยังมีการปะทะมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลาตี 2:30 เลยส่วนอัปเดตล่าสุดในเวลา 10:30 30 นาทีครับเขมรบอกว่าขณะนี้สมรภูมิการรบที่เขตชายแดนเนี่ยยังคงดุเดือดมีทั้งการยิงโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลและก็การปะทะภาคพื้นดินส่วนในเวลา 10:40 นาทีครับก็บอกว่าในบริเวณปราสาทตาเมือนยังคงดุเดือดเช่นเดิมรวมไปถึงปราสาทเขาพระวิหารตรงด้านฝั่งกัมพูชาและก็วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระคือวัดที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เขาพระวิหารซึ่งเป็นฝั่งไทยเราก็ยังมีการปะทะเดือดตรงนั้นอยู่ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับตอนนี้เนี่ยเขมรเขาแค้นมากๆที่เราสามารถบุกยึดได้ทั้งปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายพื้นที่ช่องจอมหรือแม้แต่พื้นที่ภูมะเขือโดยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆครับเป็นเนินสูงนะแล้วการที่เราได้พื้นที่เนินสูงสำคัญเนี่ยมันทำให้เขมรต้องอยู่พื้นที่ต่ำซึ่งโอกาสที่เราจะโจมตีเนี่ยมันง่ายดายมากนะครับหย่อนระเบิดลงไปหย่อน M16 ลงไปเนี่ยก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับฐานทัพเขมรแล้วซึ่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์อย่างช่องจอมหรือว่าหลายต่อหลายแนวปะทะเนี่ยมันยังมีเกิดขึ้นโดยทางเขมรเขาจะเล็งฝั่งนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็เลยทำให้ล่าสุดเลยครับผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์มีการประกาศเขตภัยพิบัติสงครามนะซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดแรกเลยที่มีการยกระดับเทียบเท่าประกาศภัยพิบัติเช่นเดียวกับน้ำท่วมแผ่นดินไหวเพื่อที่จะดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดโดยอีกหนึ่งเหตุผลที่มีการประกาศครับก็เพราะว่าฝั่งของกัมพูชาในเมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงเย็นของวันเวลา 17 นาฬิกาครับได้เกิดเหตุจรวด BM21 ของกัมพูชาเนี่ยตกในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็เป็นเหตุผลให้บ้านเรือนประชาชนไทยเราได้รับความเสียหายครับและก็มีผู้เสียชีวิตจำนวน1รายบาดเจ็บอีก1รายซึ่งที่มันสลดใจก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยและก็ผู้บาดเจ็บเป็นประชาชนจิตอาสาครับก็ได้อาสาเฝ้าหมู่บ้านในช่วงสถานการณ์ที่ไม่สงบตามแนวชายแดนโดยกองทัพบกเนี่ยก็ได้มีการประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาไปแล้วกับการใช้อาวุธสู้รบที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนพลเรือนชาวไทยเราโดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็เลยทำให้ผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ครับประกาศด่วนถึงที่สุดทุกอำเภอเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นยังคงมีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการปะทะตลอดแนวชายแดนอำเภอบัวเชษสังขละกลาบเชิงและก็พนมดงรักด้วยอาวุธหลายชนิดรวมถึงการโจมตีสถานที่สำคัญอย่างเช่นบริการสาธารณสุขสถานีบริการน้ำมันร้านสะดวกซื้อและก็พื้นที่ชุมชนเป็นไปอย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่าจะมีความทวีรุนแรงมากยิ่งขึ้นก็เลยประกาศเป็นเขตภัยพิบัติสงครามในทันทีถูกต้องเลยครับตอนนี้เนี่ยเราต้องอพยพและกำหนดให้ชัดเจนว่าในพื้นที่เนี่ยมีความอันตรายโดยเขมรเขาไม่ได้สนใจเลยครับว่าจะยิงไปตกใส่ทหารไทยไหมจะยิงไปตกใส่ใครเน้นย้ำไปที่บ้านเรือนของประชาชนระยะยิงไกลของ BM21 เนี่ยประมาณ 20-30 กิโลเมตรเขมรก็เล็งไปให้ไกลที่สุดเลยครับโดนบ้านเรือนใครไม่รู้ซึ่งในแมปในแผนที่เนี่ยมันเห็นอยู่แล้วนะว่ายิงจากจุดนี้ไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไปตกที่ตรงไหนถ้าเกิดมีระยะยิงอยู่ที่ 30 ถึง 20 กิโลเมตร แต่เขมรก็ไม่สนนะครับพยายามจะทำลายฝั่งไทยเราให้มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองในการเจรจาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นฝั่งของเขมรเองที่เสียเปรียบในการปะทะกันครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภูมะเขือครับที่ล่าสุดทหารไทยของเราก็ทำลายกระเช้าทำลายบันไดตัดเส้นทางลำเลียงกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็มีผู้สื่อข่าวรายงานออกมานะว่าสถานการณ์ที่ภูมะเขือนั้นภายหลังจากทหารไทยเรายึดได้สำเร็จพร้อมกับปักธงชาติไทยเนี่ยขึ้นบนยอดภูหลังจากนั้นทางฝ่ายเขมรเองก็พยายามเข้าโจมตีเพื่อที่จะหวังยึดพื้นที่คืนแต่ก็ไม่สำเร็จครับเพราะทหารไทยเราได้ทำลายกระเช้ารวมถึงบันไดที่ฝ่ายกัมพูชานั้นสร้างขึ้นผิด MOU 43 ตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้วได้โดยที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็ได้ทำหนังสือประท้วงไปหลายรอบมากนะครับแต่ว่ากัมพูชาก็เมินเฉยมาโดยตลอดไม่มีการเพิกถอนแต่อย่างใดและล่าสุดทหารไทยของเราเนี่ยก็เริ่มปฏิบัติการรื้อถอนทางขึ้นของกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยทั้งการตัดสลิงกระเช้าหรือว่าถอนตัวฐานกระเช้าและก็บันไดขึ้นภูมะเขือเพื่อที่จะไม่ให้เขมรนั้นขึ้นมาบนพื้นที่ภูมะเขือได้อีกซึ่งปัจจุบันครับทหารของกัมพูชาเนี่ยมีการประจำการบริเวณด้านล่างของหน้าผาภูมะเขือด้วยการจะขึ้นมาโจมตีไทยเราเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นเรื่องยากนอกจากว่าต้องอ้อมมาโอ้โหระยะไกลมากแต่ถึงอย่างไรเราก็จะประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะเขมรเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะจริงๆภูมิใจเหมือนกันที่เราสามารถกลับมายึดพื้นที่เนินภูมะเขือได้สำเร็จนะครับคือเขมรเนี่ยมาตั้งรกรากถิ่นฐานตั้งแต่ปี 54 หลังจากที่มีการปะทะในคราวนั้นเนี่ยเขมรก็ไม่ยอมลงเลยนะครับไม่ยอมลงถึงแม้ว่าเราจะไปท้วงไปหลายครั้งเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันต้องระเบิดแบบนี้นะครับคือเราเอาคืนก็เอารวดเดียวเลยซึ่งก็ถือว่ายับเยินกันไปหลายจุดโดยเฉพาะที่ตั้งมั่นสำคัญอย่างสภาพเนินอานม้าเนี่ยที่ฐานไทยเรายึดเมื่อวานนี้ครับก็เป็นสิ่งที่สร้างขวัญกำลังใจได้ดีมากๆรวมไปถึงมีการเปิดเผยพื้นที่ออกมากับบริเวณช่องอานม้าที่มีการปะทะกันนะครับฐานทัพของเขมรเนี่ยเรียกว่าแตกแบบโอ้โหแตกพ่ายไปจริงๆนะครับไม่เหลือซากจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นอาคารหรือว่าฐานที่มั่นเนี่ยไม่เหลือเลยฐานใดของเราจัดการเรียบอย่างที่เห็นกันในภาพเลยนะครับมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเรื่องการเจรจากันบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการโทรคุยกันระหว่างไทยเรากับเจ้าฮุนมาเน็ตครับก็ปรากฏว่าทรัมป์โดนหลอกในวันแรกของการเจรจานะครับโดนหลอกแบบหมดจดเลยนะเขมรก็ยังยิงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าล่าสุดครับก็นัดเจรจากันอีกครั้งหนึ่งโดยเป็นฝั่งของประธานอาเซียนอันวาจากมาเลเซียที่จัดประชุมพิเศษโดยมีสหรัฐเป็นตัวกลางมีตัวแทนจากจีนเข้าร่วมเจรจากันด้วยเพื่อที่จะให้มีการหยุดยิงในทันทีโดยการประชุมเนี่ยจะเริ่มในเวลา 15 นาฬิกาตามเวลามาเลเซียนะครับซึ่งคณะของกองทัพไทยเราก็จะออกเดินทางในเวลา 10:30 น.ตอนที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็น่าจะออกเดินทางกันไปแล้วโดยทีมของไทยเราครับจะนำโดยรักษาการนายกรัฐมนตรีอย่างคุณภูมิธรรมรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งก็ยังมีพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและก็ มีนายแพทย์เลิศสุริเดชเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและก็ในฐานะกรรมการขณะเดียวกันครับฝั่งของเขมรเองก็นำทัพมาโดยลูกชายฮุนเซนฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในตอนนี้แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าจะเดินทางร่วมไปกับใครมีเพียงแค่การเปิดเผยว่าจะนำคณะตัวแทนกัมพูชาเนี่ยไปประชุมพิเศษที่กัวลาลัมเปอร์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องจับตากันให้ดีๆครับถ้าเกิดเจรจาสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าเราต้องไม่เสียเปรียบนะครับแต่ถ้าเกิดเจรจาไม่สำเร็จก็ต้องตึงกำลังกันต่อแบบนี้และเราจะต้องยึดพื้นที่สำคัญของเขมรให้ได้พร้อมกับตีทะลวงไปให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับแต่ว่าล่าสุดอีกเรื่องราวหนึ่งนะที่ทั่วโลกนั้นให้การยอมรับและก็ชื่นชมไทยจริงๆกับการที่กองทัพไทยของเราครับศพกองทัพไทยของเราครับส่งคืนร่างของทหารเขมรเนี่ยเรียกว่าเป็นผลดีเกินคาดมากๆที่เราได้แสดงให้โลกเห็นว่าเรามีมนุษยธรรมนะไม่ได้มีการต้องการสงครามและก็รวมไปถึงได้ขวัญกำลังใจของแนวรบไทยด้วยและส่งต่อความกลัวให้กับทหารของเขมรโอ้โหงานนี้เขมรเนี่ยหน้าแตกยับยับและไทยเราก็ชนะขาดไปจริงๆซึ่งก็อย่างที่ทราบกันครับทหารในของเราเนี่ยมีการนัดส่งคืนร่างของทหารกัมพูชาจำนวน12นายที่ได้เสียชีวิตตรงพื้นที่ภูมะเขือนะครับรวมถึงนายพลที่เป็นผู้บัญชาการของเขาด้วยเรียกว่าเป็นผู้บัญชาการสำคัญมากเพราะตรงพื้นที่ภูมะเขือเนี่ยกัมพูชาเขายึดไว้ได้หลายปีน่าจะประมาณเกือบ10ปีแต่สุดท้ายแล้วครับเอาไม่อยู่ทหารไทยเราก็รุกคืบจนสามารถยึดคืนได้สำเร็จและก็มีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงจนกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตไปหลายนายเลยและเราก็มีการส่งคืนไปที่เรียบร้อยที่ช่องสงามตามหลักมนุษยธรรมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทหารเขมรที่เป็นแนวหน้าครับที่เข้ารบกับทหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารบ้านนะที่อยู่ในพื้นที่อยู่มานานเชี่ยวชาญพื้นที่พอจากแนวหน้าทหารบ้านแล้วเนี่ยก็จะมาถึงทหารหลักโดยส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตครับก็จะเป็นส่วนของทหารบ้านกับทหารหลักแต่ว่าทหาร BHQ ซึ่งเป็นกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนนั้นเรียกว่าเป็นลูกรักของผู้นำที่ถูกส่งมาช่วยตรงชายแดนแถวช่องบกแต่ก็ยังไม่มีการปรากฏว่าออกมาสู้รบซึ่งคาดว่าจะเป็นไม้ตายสุดท้ายก่อนปิดฉากการรบด้วยการเจรจาหยุดยิงแต่ที่แน่ๆเนี่ยได้ใจจากทั่วโลกแล้วนะครับที่มีหลักมนุษยธรรมแบบนี้และก็ชนะขาดได้ผลดีถึง3เด้งด้วยกันแน่นอนที่สุดครับขวัญกำลังใจของทหารไทยเราเนี่ยมันเต็มเปี่ยมอยู่แล้วส่วนขวัญกำลังใจของเขมรพอมองดูเพื่อนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็น่าจะใจหายใจคว่ำและใจหวิวกันอยู่เยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่วายนะสื่อของเขมรหลายสื่อยังมีการปล่อย fake news บอกว่าเป็นร่างของทหารไทย140ร่างซึ่งไม่เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่าปล่อย fake news แบบไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยทำได้ยังไงไม่รู้ซึ่งก็มีการเปิดภาพล่าสุดออกมากับการอพยพสำหรับชาวกัมพูชาในเมื่อคืนนะครับหลังจากที่ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยในจังหวัดอุดรมีชัยครับก็มีการตั้งศูนย์อพยพนะอยู่ที่กลางทุ่งนาเลยและก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากพายุฝนที่พัดกระหน่ำเรียกว่ายับเยินเลยก็ได้โดยทางฝั่งเขมรเนี่ยพอเกิดสงครามแบบนี้แล้วเนี่ยผู้คนที่ลำบากที่สุดก็เป็นประชาชนชาวกัมพูชาแหละครับที่มีข่าวมาว่าอพยพไปน่าจะประมาณเกือบแสนคนเช่นเดียวกันแล้วก็อาหารไม่พอที่นอนไม่พอที่พักผ่อนไม่พอ ส่วนผู้นำเนี่ยนั่งในห้องแอร์จิบสตาร์บัคอย่างฮุนเซนไม่แปลกใจเลยครับที่เขาอยากได้กระแสชาตินิยมพอชาตินิยมแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็สบายส่วนฝั่งประชาชนเนี่ยก็ต้องรบก็ต้องล้มและก็เสียชีวิตไปเอาล่ะมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวมาเล่ากันกับสงครามข่าวซึ่งล่าสุดทางฝั่งของเขมรเนี่ยก็มีการปล่อยข่าวออกมาว่าแม่ทัพภาคที่2ของไทยเสียชีวิตไปแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของทหารไทยที่อยู่แนวหน้าการปะทะเลยแต่ล่าสุดครับแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ออกโรงมาฉุนด้วยตัวเองและก็ออกมายืนยันว่าจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับลูกน้องเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยเราและก็ดูแลความปลอดภัยของประชาชนแล้วเขมรเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวหนังสือนะแต่ว่ายังมีการทำภาพ RIP กับแม่ทัพภาคที่2ของไทยเราหลังจากที่เงียบหายไปนานในช่วงนี้นะครับเพราะว่าต้องบัญชาการแนวรบและก็วางแผนในการเจอกับในการปะทะกับกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็ออกมายืนยันแล้วว่าเป็นข่าวปลอมหวังที่จะทำลายขวัญกำลังใจของทหารแนวหน้าและก็คนไทยเราตอนนี้ยืนยันนะครับว่าตัวของแม่ทัพภาคที่2เนี่ยยังอยู่และก็จะอยู่กับทหารแนวหน้าเนี่ยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก็เป็นพลตำรวจโทบุญสินนะครับที่กล่าวว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนข้อมูลด้วยการปล่อยข่าวเท็จสร้างความสับสนในหมู่ของคนไทยยังรวมไปถึงอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับสงครามข่าวของเขมรเองนะครับก็มีการใส่ร้ายกองทัพไทยเช่นเดียวกันครับว่ามีการใช้แก๊สพิษในการโจมตีพลเรือนกัมพูชาซึ่งภาพนั้นเนี่ยเป็นการนำภาพ AI มาลงมาหลอกลวงให้คนกัมพูชาหลงเชื่อทั้งที่ไม่มีการตรวจสอบเลยนะครับว่าเราใช้แก๊สพิษและเราเองก็ไม่น่าใช้ด้วยซึ่งการกล่าวหาว่าใช้แก๊สพิษนั้นถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเนี่ยผิดหลักพิธีสารเจนีวา 1925 ที่เป็นอนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีและกฎหมายระหว่างประเทศโดยล่าสุดเนี่ยทางไทยเราก็มีการแก้ข่าวนี้แล้วครับก็เป็นศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาได้รายงานว่ากองทัพไทยยืนยันว่าไม่มีการใช้อาวุธเคมีและเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้นะครับมีปืนอยู่แล้วเราจะไปใช้อาวุธเคมีทำไมส่ง F16 ส่ง gripen เนี่ยลอยตัวไปก็น่าจะจบสำหรับฐานทัพของเขมรแต่ว่าเรายังไม่ทำนะครับก็ยังรอให้ทางกองทัพบกเนี่ยติดต่อประสานงานมาซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้ากันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นการเจรจาจะเป็นผลไหมแต่ที่แน่ๆอย่างที่ผมบอกไปเราชนะขาดชนะใจทั่วโลกไปแล้วและทหารที่อยู่แนวหน้าตอนนี้เนี่ยก็ยังคงตึงกำลังป้องกันปกป้องเขมรก็ไม่กล้าเข้ามารุกรานเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีปืนใหญ่ก็ตามยังไงรอชมรอติดตามกันนะครับกับอัปเดตความคืบหน้าซึ่งผมเองก็จะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นทราบกันเป็นระยะเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตรายงานแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย